มานอนฝั่งอ่าวไทยกับที่พักสายแคมปิ้งพร้อมกิจกรรมสนุกๆที่ต้องจำไปอีกนาน ที่นี่ถึงไม่มีหาดทรายขาวให้ลงไปเล่นน้ำแต่มีหาดโคลนที่ลงไปแช่ตัวเล่นน้ำได้
นี่แหละรู้แล้วว่าเราอยากมาหาหอยหรือเราอยากมาเล่นโคลน
ส่วนคนที่รักธรรมชาติก็ต้องถูกใจเพราะว่ามีกิจกรรมกับธนาคารต้นกล้าปลูกป่าชายเลนฟื้นฟูธรรมชาติกัน
ที่เนี่ยเป็นที่ที่อุดมสมบูรณ์ควรที่รักษาเก็บเอาไว้ธรรมชาติเนี่ยก็คือ
ครับ
ทำให้เราอ่ะ มีสุขภาพที่ดีสร้างแหล่งอาหารที่อยู่ที่นี่นะครับแล้ว
อืม
อย่างน้องที่เคยมาเนี่ย
ครับ
น้องก็บอกว่าอากาศที่นี่ดีไหม
ใช่ครับดีครับ
อ่าดีมากเลยแล้วก็กิจกรรมก็เยอะเลยครับกิจกรรมของเราก็อนุรักษ์ต้นกล้าโกงกางเนาะ
อืม
ก็คืออยากให้เป็นแหล่งอาหารเขาเรียกแหล่งอาหารให้อยู่คู่กับชุมชนเราไปนานๆ
ตกเย็นมานั่งชมพระอาทิตย์ตกดินก็ฟินนี่นะครับ และใครจะไปรู้ว่าสมุทรปราการก็มีที่เที่ยวแบบนี้ด้วย ลานเคยแคมปิ้ง และคุณล่ะเคยมาแคมป์หรือยังครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมาก ๆ นะครับ เพราะว่าเราเดินทางมากับรถยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง All New Mitsubishi XForce เอช อี วี คันนี้ เพื่อที่จะออกเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายของเรานั่นก็คือลานเคยแคมปิ้ง เป็นจุดกางเต็นท์ติดทะเล คลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีกิจกรรมที่ผมอยากทำมานานมาก ๆ แต่ก่อนหน้านั้น ผมจะพาทุกคนไปนอนแคมปิ้งเล่น ๆ กับบรรยากาศดีๆ ใกล้กรุงเทพที่มีกิจกรรมสนุกให้ทำด้วย ตอนนี้ถึงกันแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นไปเช่าเต็นท์ไว้กางกันก่อนเลยครับ
ตอนนี้เราก็ถึงกับลานเคยแคมปิ้งกันแล้วนะครับ feeling คือได้ feeling แบบธรรมชาติ ตอนนี้ช่วงเช้าเนี่ยอากาศกำลังเย็นสบายเลยครับผม นี่ทุกคนดูครับผมให้ feeling ชาวประมงมากๆ มองไปเนี่ยคือทะเลสุดลูกหูลูกตา ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับลุงขวัญเมืองกันแล้ว
ครับ
สวัสดีครับลุงขวัญเมืองครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับผมเจ้าของลานเคยแคมปิ้งนะครับผมดูบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
ครับที่นี่เราเป็นบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติ ซึ่ง เอ่อบริสุทธิ์มากๆเลยครับหายใจเต็มปอด
ลมเย็นๆสบาย
ครับ
<laughs> ตรงไหนกางเต็นท์ได้บ้างครับ
อ๋อลานกางเต็นท์ของเรานะครับจะ เป็นลานไม้ไผ่นะครับ
อ่า
ประมาณนี้เลยครับ
นี่อ่าตอนนี้ก็คือกางเต็นท์ได้
ประมาณนี้เลยครับ เนี่ยครับเนี่ยครับกางเต็นท์ได้หมดเลย
เอ๊ะ ตรงบริเวณที่อยู่บนเรือครับสามารถกางได้ไหม
ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับขยายพื้นที่ออกไป
ครับ
บนเรือ
อ่า
กางเต็นท์บนลานแล้วก็ไปกางบนเรือก็ได้
กางได้เหมือนกันแต่ผมไม่มีเต็นท์
ได้ครับ ไม่มีเต็นท์ไม่เป็นไรครับ
<laughs> มีให้เช่าใช่ไหมฮะ
ที่ลานเรามีเต็นท์ให้เช่า
อ่า
หลังละแค่สองร้อยบาทเอง
โอเค
หลังละแค่สองร้อยบาทเอง
ลุงเตรียม งั้นเดี๋ยวผมรบกวนลุงช่วยเตรียมให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับได้เลย
แต่แต่กางเต็นท์ก่อนเลย
ไป
บริเวณนี้นะครับนอกจากเขาจะเป็นลานแคมปิ้งแล้วเขายังเป็นวิสาหกิจชุมชนของชาวคลองด่านด้วย ซึ่งที่นี่เขาได้มีการทำกะปิมาขายด้วย หรือว่าเป็นปลาเค็มเนี่ยเขาก็มีให้ซื้อนะครับถือว่าเป็นของดีและเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผมมองว่าสักครั้งในชีวิตต้องมาให้ได้เลยครับและเรายังสามารถช่วยกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ด้วย ถ้าอยากจะเหมาลานกางเต็นท์เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเจ็ดคน ถ้ามาคนเดียวก็คนละสองร้อยบาทเท่านั้นครับ
Ooh, she's washing dishes right now. Soon we'll be in Neverland.
กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยเป็นความภาคภูมิใจนะเพราะว่าเต็นท์ลุงเขาไม่ต้องดู tutorial อะไรทั้งนั้นประกอบเองทำได้นะครับผมซึ่งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปงมหอยกัน ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยพร้อมที่จะมางมหอยแล้วครับผมซึ่งมีพี่ๆมางมพร้อมกับผมด้วยผมจะไม่ได้งมคนเดียวครับวันนี้ดีใจสุดๆไปเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะหากันไม่ว่าจะเป็นหอยแครงหอยตลับแล้วก็มือกวาดไปแล้วก็ดูว่าเราจะได้หอยอะไรบ้างตามนั้นเลยทุกคนซึ่ง
นั่นไงไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวลงเอง
งมหอยกัน
Doesn't need a man to fight. There goes my lady with her plans. We break all the rules.
ไม่เอาตะกร้าไปใส่หอยเหรอ
ขึ้นมาหยิบตะกร้าก่อนเปล่า
โยนให้หน่อยได้ไหม
ไปไปหยิบตะกร้ามา
โยนให้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ไปยังไงพี่
แบบเขาทำอะไรกันอ่ะ
ครับ ลาน ครับ
ปัดลานก่อน
นั่นแหละ เอามือทำอย่างนี้ อันนั้นลึกไปครับ
ลึกไปอะครับ
เอาเอาแค่นิ้วเราพอแค่นี้แค่นี้แล้วก็ควานไปนะนั่นแหละนั่นแหละควานอย่างนั้นเลย
Can bring it down, yeah. She calls me baby. Ain't that shit crazy? And I feel like I'm on cloud nine.
เฮ้ย
ลุงมันมีเลือดด้วยเหรอ
เฮ้ย
นะ
เจอแล้วดู
ได้มันน้ำจืด
ได้แล้วหอยแครงโอ้ ดูดูผลประกอบการคร่าวๆนี่ต้องดูมันดูมันอยู่ในโคลนมันดูไม่ค่อยออกใช่ไหมต้องล้างน้ำหน่อย
อ่ะเห็นปะจะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแหละ คนดูด
อ่ะฉันเนี่ยอันเนี้ยในเนี้ยของฉันหมดเลยแกดู แกดู ลุงบอกว่าหาได้สิบตัวคือเก่ง
ทุกคนจ๋าทุกคนจ๋า
อะไรของเขา ตัวอะไร
วันนี้มี challenge มาให้ทำคือมาถึงลานเคยแคมป์เราจะมางมหอยกันอย่างเดียวไม่ได้นะ วันนี้มีเกมมาให้เล่นค่ะชื่อว่าเกมไถลุยโคลน
ลุยโคลน
กติกามีอยู่ว่าเดี๋ยวโกโกวาจะลงไปยืนในโคลนแล้วผู้ท้าชิงสามคนจะต้องไถกระดานไปถึงโกโกวา ใครชนะ
จะคุยเกม
ได้กินหอย สำหรับผู้แพ้นะคะต้องนอนคุกกิ้งกับโคลนห้ารอบค่ะ โอเคไหมคะผู้ท้าชิงส่งเสียง
ไม่โอเคครับไม่โอเค โอเคครับ
ถ้ามาขนาดเนี้ยใส่เต็มเยอะขนาดเนี้ยถ้าไม่โอเคก็กระไรอยู่ว่า
ไม่กลัว
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ
กฎคือเราต้องไปถึงโกโกวาใช่ปะ ถ้าเป็นปกติแล้วคงจะแค่แบบเดินไปแตะใช่ปะ พี่แบบผมอะพี่อย่างเงี้ยปลายหน้าเลยแกโกโกวากลับสวนกลับหน่อย
ดึงลงเลยได้ปะ
เออดึงลงเลยรู้ว่าใครเป็นใครอะแบบปาดหน้าเลยราคาเลยอะ
ผู้ท้าชิงพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อม
พร้อมแล้วก็ห้าสี่ สามสองเริ่ม
อย่า
ไม่อยู่
เอองมหอยต่อ
จะถึงแล้ว
ถึงแล้ว
แกน แกน
อีบาส ไป
ฮะ
เราชนะ เย้ ไปกิ้งกิ้ง
I think too much. I wake up tired and terrified. Started feeling
และก็อย่างที่บอกไปครับพอได้หอยไปแล้วก็จะพาทุกคนไปจุดเตาย่างหอยกันที่เราได้มาเนี่ยก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับคือสามารถเอาไปเลือกทำได้หลายเมนูเลยซึ่งอุปกรณ์ในงานทำเนี่ยเขาก็จะมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราย่างหอยกินกันแล้วเราจะไปทำกิจกรรมดีๆอย่างการปลูกป่าชายเลนกันต่อเลยครับ
I feel better when You speak, pressing on the words to comfort me.
หลังจากที่ทำกิจกรรมงมหอยกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมากๆ ก็คือการที่เราเนี่ยได้มาช่วยปลูกป่าชายเลน ซึ่งลุงขวัญเมืองก็พาเรานั่งเรือออกไปปลูกป่าชายเลนกันในบริเวณใกล้ๆกับตรงเขื่อนหินทางนู้นเลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันปลูกป่าชายเลนกันเลย
อ่าไป
ไปตรงไหนพี่
ไป ไปเลยครับตรงนี้เลยครับ
ช่วยเลือกโลหน่อยฮะ
อ่าช่วงบริเวณนี้เลยครับผมจะเป็นบริเวณว่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะลงต้นกล้านะครับต้นกล้าวันนี้เรามาจากชุมชนของเราเลยต้นกล้าของเราก็จะมีต้นสูงอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเซนนะครับเดี๋ยววิธีการปลูกเราก็จะเอาลงดินไปประมาณห้าเซนนะให้เขายึดรากได้ดีโอเคไปครับ
อ่าครับ ครับ อืม ได้ครับ พวกนี้คือต้นโกงกางใช่ไหมครับ
อ่าตอนนี้เป็นต้นโกงกางครับโกงกางใบเล็กนะครับ อ่า
อืม
เป็นไง
ตอนแรกถามพี่เขาว่า จมไหม พี่บอกไม่จม
ไม่จมครับดินเขา
เอิมอ่ะไม่จมก็ได้อะไม่จมอ่ะไม่จมไม่จม
ไม่จมไม่จม อ่ามาอ่าตรงนี้อ่าเราก็ประมาณเราก็เอาเท้าเลย
เอาเอามาฝั่งนี้ได้ไหมครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้ไหมครับ
ได้ ได้ครับได้ได้มา
อ่ะอย่าง
อ่าอย่างนี้ครับเราทำเป็นรูแล้วลงได้เลย
อ่ะ อ่า คือเส้นทางที่เราเดินเนี่ย มันก็จะเป็นหลุมอยู่แล้วเรา
อ่าเป็นหลุมอยู่แล้วครับ
เราก็แบ่งลงทีละต้นเลยใช่ไหมครับ
แบ่งลงทีละต้นเลยครับ
อ๋อ ไอตัวต้นโกงกางนี่มันมีความสำคัญไงครับพี่
เอ่อมันเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ทะเลตัวเล็กๆนะครับอ่าจากเนี่ยเราจะดูนะเห็นเป็นลูกปูลูกกุ้งลูกหอยเนี่ยตรงเนี้ยจะเยอะมากอันเนี้ยเขาก็จะมาอาศัยอยู่ใต้ต้นโกงกางที่เป็นรากอ่ะเห็นไหมตามรากพอโตไปเขาจะมีรากอากาศให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์อนุบาลตัวเล็กๆ
อ๋อเหรอ อ๋อครับ อ๋อครับ แสดงว่า แล้วอย่างผมเห็นมันมีป้ายบอกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยอันนี้คือยังไงล่ะครับ
เอ่อของเราก็บริเวณนี้เนาะเขาเรียกเป็นก้นอ่าวตัวกอไก่เนาะก็เป็นอ่าวไทยก็คือว่าเราอ่ะจะมีทรัพยากรเกี่ยวกับพวกตัวกุ้งเคยอ่าเยอะมาก
ครับ ครับ
เราก็เลยคิดว่าเราจะเอามาทำอะไรกันดี
ครับ
อ่าเราก็เลยคิดว่าอาชีพดั้งเดิมของเราคือการทำกะปิ
ครับก็คือเคย
จากเคย
อ่า
อ่า เราก็เลยจัดตั้งเป็นวิสาหกิจให้ทุกคนได้มีอาชีพในการทำกะปิแล้วก็กุ้งเคยเวลาใครหาเคยมาได้เราก็เอามาขายที่กลุ่มวิสาหกิจเราก็ไปแปรรูปอ่า
อืม อ๋อ คือจากเดิมทีมันเป็นลานเคยมาก่อนแต่
ใช่
ตอนนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว
ใช่ของเราก็คือจะ ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยให้คนอื่นอ่ะมาสัมผัสบรรยากาศดีๆเนาะแล้วก็อาชีพดั้งเดิมที่นี่ที่เขาทำกัน
ครับ อืม
อ่าอย่างเห็นเราเห็นนะเรือประมงอะไรเยอะๆอันนั้นนะก็คือวิถีชีวิตจริงๆของคนที่นี่เลย
ให้พี่ไม้ฝากคนดูทางบ้านหน่อยได้ไหมครับว่า
อ่า
คนที่มาเที่ยวลานเคยแคมปิ้งเนี่ยจะได้อะไรกลับไปบ้าง
อ่าที่มาเที่ยวลานเคยแคมปิ้งนะครับที่จะได้กลับไปเลยก็คือประสบการณ์ดีๆที่อยู่กับธรรมชาตินะครับธรรมชาติเนี่ยก็คือ ทำให้เราอ่ะ มีสุขภาพที่ดีสร้างแหล่งอาหารก็คืออยากให้เป็นแหล่งอาหาร
ครับ
อยู่คู่กับชุมชนเราไปนานๆ
ผมอยากจะพิสูจน์อย่างหนึ่งนะ ที่บอกว่าคนที่เนี่ยสุขภาพดี ดูได้ครับ
อ่าอันนี้อายุหกสิบสองปีแล้ว
นี่
<laughs> ยังแข็งแรงแล้วก็ยัง smart อยู่เลยครับ
ยังหล่อยังเท่อยู่เลย ผมจะบอกว่าไอ้โคลนเนี่ย ผม ลุยเนี่ยไม่ได้ลุยง่ายๆนะ ใช้แรงเยอะมากนะ
อ่า
เดินสบายเลย
อ่า อ่ะคุณคุณพ่อโชว์หน่อยครับผม <laughs> โชว์เดินหน่อยครับเจอเดินหน่อยอ่าเป็นไง
นี่ นี่เอ๊ เอ๊
เป็นไงกันบ้างทุกคนกับความสนุกในวันนี้นะครับ ใครที่เป็นสายแคมปิ้งและอยากหากิจกรรมเที่ยวที่วันเดียวจบเนี่ยผมก็อยากแนะนำให้ตามมาเที่ยวแบบผมที่ลานเคยแคมปิ้งนะ ซึ่งก็ถือว่าสำหรับผมนะ มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า fulfill อ่ะ เพราะว่าเราได้มาเที่ยวแบบงมหอย ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่แม้ว่าผมจะเที่ยวมาหลายปีแล้วผมยังไม่เคยมาทำเลยนะครับ แถมเรายังได้พายเรือเล่น ดูวิถีชีวิตชาวประมง และอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือการปลูกป่าชายเลนนี่แหละ ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก เพราะว่าป่าชายเลนจริงๆ แล้วเป็นแหล่งที่สามารถผลิตโอโซนได้ไม่อั้น ถือว่าเป็นผืนป่าที่ช่วยลดโลกร้อนได้อย่างแท้จริงเลยแหละครับ และเขาก็กำลังรณรงค์อย่างเร่งด่วนเลย รวมถึงป่าชายเลนนะครับยังเป็นจุดที่สามารถเชื่อมผืนน้ำให้เข้ากับแผ่นดินได้อย่างกลมกลืน ซึ่งคืนคุ้มค่ามหาศาลให้กับมนุษย์ และสัตว์น้ำเป็นอย่างมาก เดี๋ยวไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วจะพาทุกคนไปขับรถเล่นกันต่อ แล้วจะสรุปให้ฟังว่าทริปนี้การเดินทางมากับรถ All New Mitsubishi XForce เอช อี วี ขับสนุกนั่งสบายและน่าสนใจยังไงบ้าง
ทั้งทริปนะครับเราก็มากับคันนี้เลย All New Mitsubishi XForce เอช อี วี คันนี้นะครับผมต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยคันนี้ผมมองว่ามีจุดเด่นอยู่ สาม อย่าง อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับผมเพราะว่าถ้าเทียบกันอะสำหรับรถในคลาสของเขาเนี่ยตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากที่สุดเพราะว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่เพียงแค่ ยี่สิบ สี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองครับผม แล้วก็โหมดการขับขี่มีให้เลือกมากถึง เจ็ด โหมดนะครับผม ซึ่งก็ customize ได้สำหรับคนที่ต้องการขับในหลากหลายรูปแบบ และสุดท้ายนะครับ ก็คือคอนเซปต์ของเขาหรือการตกแต่งนั่นเอง Silky and Solid นะครับผม ก็คือให้ความเรียบหรู แต่ว่ายังมีความดูแพงพร้อมกับการดุดัน คือดีไซน์โดยรวมเนี่ยข้างหน้าผมชอบมาก เพราะว่าดูไม่น่าเบื่อนะครับ มีลูกเล่นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี รูปตัว T นะครับผม นี่แล้วก็ดูไฟหน้าเขาดู คือผมชอบการเล่นลายแบบนี้มากเลย แล้วมันก็จะตัดกับตัว กรอบแก้มตรงนี้ที่เขาทำเป็นตัว C นะครับ เป็นลายแบบว่าเงาเงาสวย กล้องหน้ามีมาให้นะครับผม เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้ สี่ ตัว นี่ตรงนี้ก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย โดยรวมคือเท่ แล้วก็ดูแล้วไม่น่าเบื่อ เป็นดีไซน์ในรูปแบบใหม่ของทาง Mitsubishi นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันดีกว่าครับ สวยเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยเขารับมาเป็นตัวสปอยเลอร์ด้วยนะทุกคน shark fin ต่อมาเป็นสปอยเลอร์ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายของเขา ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้โลโก้ Mitsubishi แล้วก็ไฟท้ายนะครับผมที่เป็นในรูปตัว T นะ มามาดูที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับ คันนี้เนี่ยเขาจะอยู่ในแพลตฟอร์มของ Horizontal Axis หรือก็คือที่นั่งผู้โดยสารเนี่ยจะมีในเรื่องของทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมนะครับผม คือรถเนี่ย feeling คือโปร่งมากนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก headroom เนี่ยคือมีพื้นที่เหลือๆอะไร แล้วก็ legroom เนี่ยคือ เยอะมากๆนะครับผม และคันนี้ครับผมได้ลำโพงของ Yamaha มา ตัวเบาะเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ ตัวเบาะเนี่ยคือเป็นแบบ two-tone นะครับผมนี่มีแอร์หลังให้ครับผมนี่ราคานี้มีแอร์หลังและ ในส่วนของช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี Type C ยู เอส บี Type A คันนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้ว มา มาดูในส่วนที่นั่งฝั่งคนขับกันบ้างครับ นี่ต้องบอกเลยว่า ดีไซน์เนี่ยผมว่ามันได้ feeling ความล้ำสมัยมากนะ คือฉีกกรอบของทาง Mitsubishi เขามากเลยอ่ะตอนนี้จะเป็นจอ Infotainment สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับผม บริเวณเรือนไมล์ซึ่งเรือนไมล์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรือนไมล์แบบ แอล ซี ดี นะครับผม เป็นแบบ แปด นิ้วดิจิตอลนะครับผม ซึ่ง interface ต่างๆ ผมมองว่าสวยนะครับผม แล้วก็เข้ากับ character ของความเป็น Mitsubishi XForce ตัวนี้มาก ในส่วนของพวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้านนะ Multi Function เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ก่อน ช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์มีมาให้ ช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C ยู เอส บี Type A และ ทีเด็ดครับผม Wireless Charger ปุ๊บ คันนี้ก็มีมาให้นะครับผม เบรกมือก็จะได้เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้า ตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์แบบพิเศษนะครับผมที่เขาทำมาสำหรับรถไฮบริดโดยเฉพาะทำให้การขับขี่การส่งกำลังมันดีมากขึ้น แต่ที่สำคัญเลยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น และก็ช่องเก็บของเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างจะกว้างและก็ลึกเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่องแอร์มาด้วย เวลาเราอาจจะซื้อพวกเครื่องดื่มกระป๋องมา แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็เปิดแอร์ไว้ มันก็จะได้คงความเย็นได้นานนะครับผม อันนี้มี กรองอากาศระดับ Nano X นะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ สาม ข้อที่เขาพูดมาจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ที่มีถึง เจ็ด โหมด แล้วก็การตกแต่งของเขารวมถึงอัตราการสิ้นเปลืองที่ทำได้ประหยัดมากๆ และเป็นไงทุกคนกับทริปการท่องเที่ยวสมุทรปราการของเราในทริปนี้นะครับ ผมมองว่าการเที่ยวของเราในทริปเนี้ยมันไม่ได้แค่สนุกนะ แต่เรายังได้ value ด้วย ได้ value ในเรื่องของการที่เรามาช่วยกันปลูกป่าชายเลนนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าป่าชายเลนเนี่ยเป็นพื้นที่โอโซน เป็นพื้นที่ในการผลิตออกซิเจนอันดับต้นๆนะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยเลย คือถ้าเรามองในมุมมองของว่าเรามาอนุรักษ์เนี่ย คือเราได้หลายอย่างมาก เราได้รู้ถึงวิถีชีวิตความเป็นมา แต่ถ้าพูดถึงการที่เราแบบความสนุกของเราเองอะ เราได้ทั้งเวลาดีๆที่เราอยู่กับเพื่อน เราได้บรรยากาศ และก็แน่นอนครับผม ใครไม่เคยเล่นโคลนมาลองเล่นโคลนกันดูนะครับ สนุกกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอน ทริปนี้ก็เรียกได้ว่าเราเต็มอิ่มกันมากๆ ทริปหน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามกันได้สำหรับวันนี้ก็หนีไปกับ X-Force ดีกว่า เจอกันนะจ๊ะ
คุณจะไปออกกำลังกายเหรอ
I just left the gym. อะไรอ่ะ นี่ครับเราต้องชโลมไปทั่วร่างกายเรานะครับ
เขาเรียกว่า warm ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูหน้าได้
นิ้วก้อยเป็นไรอ่ะ
มันจะต้องแบบมีมีนิดนึงไง ไม่งั้นมันจะไม่ได้ feeling การทา
อ๋อเหรอโอ้เซ็กซี่มาก ตื้อตื้อตื้อ
ไหนลองดู costume หน่อยสิ
เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ยจอมันดับอ่ะ เฮ้ยแล้วแขนมันยัดได้เหรอนะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้
เดี๋ยวเหก
อ่ะใส่ให้ดูแค่นี้
มาแล้วลูกจ๋า
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวลงเอง
โจ๊กอ่ะนะดิเป็นไง มันเป็นไงนี่มันเป็นไง โจ๊กโอเคไหมพี่เดิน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  เดิน เอาเต้นเลย
อกไก่ต้องมีคนหมักเอ๊ะอกไก่ต้องมีคนหมัก
ใครอยู่ในเต็นท์คุณอ่ะทำไมเต็นท์ไปหยดเต็ม
เฮ้ย
เฮ้ยแอบสาวไว้ในเต็นท์เหรอ
อย่าบอกใครนะพี่
ทำไม
ความลับนะ
ทำไม
ผีกองก้อยผีกองก้อย
You always give me a reason when I don't understand the sign. Oh, I'm loving the freedom you're bringing to me. Won't you stay a while, stay a while?